สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันพามาเที่ยวงานวัดนะครับงานวัดงานประจำปีวัดอินนะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 มีนาคม 2568 นะครับซันมาด้วยรถเมล์นะครับอันนี้คือนี่เลยรถเมล์ซันมาด้วยรถเมล์สาย 3 นะครับมีรถเมล์ที่ผ่านก็คือสาย 3 สาย 9 30 32 33 43 49 53 64 65 516 524 4-35 4-69 นะครับแล้วก็จะมีแบบรถเมล์ผ่านเยอะแยะเลยอยู่ที่วัดอินนะครับวัดอินทร์นะอันนี้เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้เลยนี่เขาจะมีป้ายบอกเห็นไหมมีป้ายติดไว้ งานประจำ <laughs> งานประจำปีนะครับของบางขุนพรหมนี่1 ถึง 10 มีนาคมนะครับเดี๋ยวเราเดินไปพอลงรถปุ๊บนี่เดินมานิดนึงนะฮะนี่มีทางเข้าตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ เดินไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ก็เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ เย้มีเพราะว่า เพลง เดินเข้าไปด้านในกันไป ไหว้พระแล้วก็ไปดูบรรยากาศกันนะครับงานประจำปีจริงๆอ่ะวัดอินเนี่ยเขาก็จะมี งานประจำปีทุกปีนะแล้วก็เป็นวันเดียวกันด้วย เป็นวันแบบเหมือนกันเลย ทุกวันที่1ถึงวันที่10มีนาคมปีที่แล้วก็เหมือนเดิม1ถึง10มีนาคมน่าจะจัด ประมาณนี้ทุกปีแหละคิดว่านะ ก็เนี่ยเดินเข้าไป ด้านในตามซอย สักซอย อันนี้คือไม่ใช่หน้าวัดนะหน้าวัดจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้เข้ามาในวัดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพาแบบเดินดูบรรยากาศของงานหนนโอ้ของกิน นี่มีไก่อบโอ่งนะฮะ อุ้ยคนเริ่มเยอะแล้วเนี่ย จะ6 โมงเย็นแล้วไง นี่แบบ ดูของกิน งานวัด หาอะไรกินดีแล้วเรา ขนม นี่มีแบบว่าผลไม้มีก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้ด้วย ขนมจีนโอ้ยมีขนมจีนนะกินขนมจีนนะ ขนมจีนขนมจีน ก็ไก่มีคลุกไก่ฉีกนะครับ อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวน อุ้ยข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ60 บาท ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าฮอทดอกทอด
ไก่หันนะคะเป็ดหันมาแล้วหมูหันมาแล้ววันนี้มาลองทานราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะ
อันนี้มีแบบ หอยยำหอยนางรมนะครับ โอ้ขนมเบื้อง อุ้ยมีขนมเบื้อง ขนมเบื้อง ครับ โอ้ของกินแบบเยอะเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนเปาจีเปาจี เดี๋ยวลองเดินไปดูอันนี้คือแบบเป็นบริเวณด้านหน้าวัดนะครับ เปาจีมีแบบว่าของทอดของกรอบอะไรต่างๆนานา เกุ้งแช่น้ำปลาขนมครกนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้าวัดนะครับ น้ำตาลสดนะครับ นี่หน้าวัดหน้าวัดเดี๋ยวพามาเดินดูก่อนหน่อยนึงนะ นี่มีแบบว่าข้าวเหนียวมะม่วงชุดละ30 บาท ข้าวเหนียวมะม่วงทุกคนชุดละ30เค้กโบราณก็มานะฮะ โอเคเนี่ยอันนี้คือบริเวณด้านหน้าวัดนะครับขนมเบื้องแม่จำรัด ของกินเยอะแยะมากมายเนี่ยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในวัดกัน <laughs> เดินพามาดูฝั่งด้านนี้ก่อน เพราะว่าเราเข้าด้านข้างวัดนะครับเพราะว่าเรามาด้วยรถเมล์สาย3ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านข้างวัดแล้วก็เดินเข้ามานะครับใครมาแบบฝั่งไหนก็สามารถเดินได้เอาไม่ดูอ๋อนี่เป็นโซนเครื่องเล่นเหรอ โซนจุดกิจกรรม เรามีกล้วย อันนี้โซนกิจกรรม อ๋อนี่ไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ มาเมื่อสักครู่ก็คือพาไปชมโซนที่เขาเป็นโซนเครื่องเล่นโซนแบบกิจกรรมต่างๆนะครับ อ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยวก็มานะก๋วยเตี๋ยวชาลี นี่ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมู โอ้ อ๋อ กินไหมข้าวขาหมูที่มีผัดไทยด้วยหอยทอด อ่ะเดี๋ยวพาเดินกัน คือวันนี้อ่ะเราก็ไปเที่ยวกันหลายที่แล้วนะทุกคน <laughs> เราพากันไปสองคนแบบนั่งไปนู่นไปนี่หลายที่แล้วก็ไปกินกันแล้วนะบางทีก็คือกินกันมาทั้งวันแล้วนะ ก็เลย อาจจะแบบไม่ได้กินอะไรเยอะเพราะว่าทุกคนจะเข้าใจว่าเรามางานแรกอันนี้คือเนี่ยเป็นงานสุดท้ายที่เราจะมาในวันนี้แล้วไง
แล้วเนี่ยมันเป็น
ไปเที่ยวกันมาเยอะ
ตัว
หลายจุดแล้วนะครับ
แล้วก็มาหมักเครื่องกระเทียมพริกไทยแล้วก็มี
ของทอด ผัดหมี่ เนี่ยของดอง ไก่ อ่ะลองเข้าฝั่งนี้ดู ไปดูซิว่ามีอะไรอีก เนี่ย อุ้ย น้องสัตว์เลี้ยง น้อง ป้อนอาหารนะครับ มีโซนของกินมีอะไรอย่างนี้นะ เวทีการแสดงนะครับอยู่ฝั่งด้านนี้ อ๋อมีขายเสื้อผ้าขายอะไรอ๋อตะกร้อลอดห่วง ตะกร้อลอดห่วงตะกร้อลอดห่วง อุ้ยน้องตายเหรอ น้องกระต่ายน้องกระต่าย เสื้อผ้านะครับ นี่คือแบบว่าบรรยากาศด้านในงานนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาด้านในแล้วก็ ไหว้พระสักนิดหนึ่งเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตัวนี้ก่อน ไหว้พระซะหน่อย โอ้โห นี่ น้ำตกเอ้ยน้ำพุ ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปไหว้พระด้านในกัน ว่ามีอาหารอะไรต่างๆนานา ศาลา ตอนนี้ 17:54 น.นะครับ โอเคเดี๋ยวเราแบบให้ดูบรรยากาศนะเพราะว่าอาจจะเสียงดังนิดนึง ตอนนี้เราก็ไหว้พระวัดอินเรียบร้อยนะครับอายุมากกว่า300ปีนะ มีฝั่งด้านนี้ก็มีนะครับสามารถที่จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระได้นะครับ ใช่นี่เดี๋ยวเราไปตรงนู้นเลยเราขึ้นไปด้านบนได้นะไปหัวใจหลวงพ่อเขาไปแตะหัวใจหลวงพ่อด้านบน สาธุ เห็นไหมครับไปเดี๋ยวเราเดินออกไปฝั่งด้านหน้านะครับสาธุ เอ๊ะสบายสักไปตรงนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยด้านใน เราจะได้แบบไปโซนของใช้อะไรต่างๆนานาไปโซนของกินเลยนะครับมาทำบุญให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ อยู่ด้านข้างนี่มาด้านนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็นบ่อน้ำมนต์นะครับ บ่อน้ำพระพุทธมนต์ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับด้านในนะครับ ตรงนี้ไหว้พระด้านในเรียบร้อยนะครับโอ้ หอยหอยหอย ขอเดิน ตรงนี้ก่อน เนี่ยของกินเยอะเลยทุกคน มุมนี้ก็จะเป็นโซนของกินแล้วนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราแบบพอเราไหว้พระด้านในเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวบ๊อบไหว้พระใหญ่
เชิญนะครับนะ
บูชาวัตถุมงคล
ก่อนจะไปก็จะกราบสาธุชนเชิญนะครับนะ
ไป เดินเดินเดิน
เดี๋ยวอธิษฐานแล้วก็ปัจจัยใส่
ชื่อได้เลยนะครับโยม
โล่นะครับเชิญนะ
เอาสีทองกองร้อย
โอ้
ละ
องค์ใหญ่มากไปเดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ด้านหลัง ดอกไม้ธูปเทียน
ขออนุโมทนา
ต้องอธิษฐานให้ดีนะสาธุชนนะลำดับที่
นี่
เรียนเป็นนะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะ
ทุกคนสาธุ เย้
กตัญญูต่อพ่อต่อแม่นะตอนนี้พ่อแม่ต้องกตัญญูต่อเราก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะ
สาธุโอ้ทุกคนได้แล้ว
หรือว่าดูแล้วก็คือแก้วตาดวง้ใจนะ
นี่เลยวู เอ๊ะ
ของพ่อแม่นะครับนะ
นี
พ่อแม่เลี้ยงเรามาอย่างไร
่ อ่ะทุกคนอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราไปไหว้พระนะครับ
เมื่อเราเติบใหญ่แล้ว นะครับ ก็อย่าลืมนะ
ไหว้พระดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็
เขาบอกว่า
เดี๋ยวเราไป
เมื่อมีกินอย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่
เดินกันต่อ สาธุสาธุสาธุ
เมื่อรอบรู้อย่าลืมครูที่เคยสอน
ไป ต้องไปแบบจุด
เมื่อเจอรักแท้อย่าลืมแม่ที่กอดนอน
ไหว้ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้แล้วก็ไปปิดทอง
เมื่อพ้นทุกข์ร้อนอย่าลืมธรรมที่นำพานะ
ที่ บริเวณเท้า ไปเดี๋ยวเราไปจุดดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ก่อน
อันนี้คุณลูกเหมือนกันนะลำดับที่383นะ
สาธุ เดี๋ยวเอาดอกไม้มาใส่ไว้ด้านในนะครับทุกคนนี่ปิดทอง <laughs>
500 บาทนะ
จะไม่ถึง
ไม่ใช่
นี่สามารถแบบว่ามาอันนี้ได้นะ
เรื่องให้
ห่มองค์พระนะครับองค์ใหญ่มากนี่เราก็มาแบบปิดทองที่เล็บของ พระ ตอนนี้เราก็ ปิดทองเรียบร้อยนะครับนี่เลย พระองค์ใหญ่มากสวยมากเลยทุกคนแล้วก็ถ้าใครมาก็คือสามารถที่จะมาปิดทองมาทำบุญมา ทำพระป่าอะไรต่างๆได้นะครับมีเติมน้ำมันตะเกียงเดี๋ยวเราไปด้านข้างนะครับเพื่อขึ้นไปด้านบนกันนะฮะ ไปเดิน สวยมาก มาทำบุญกันนะ ก็มีงานตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10นะครับด้านนี้ก็จะมีธูปเทียนทองถวายผ้าไตรนะครับมีกองทุนหลวงพ่อโตนะฮะมีแบบว่ามีแลกเงินมีอะไรต่างๆอยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็วัตถุมงคลจะอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับ
เรื่องงานประจำปี
เดี๋ยวเรา เดินไปด้านข้างนะครับ
วัดอินทรวิหาร
ขึ้นไปด้านบนกันนี่
เวลามันไม่ได้จะมีคอย
เข้ามุมนี้เข้ามุมนี้
ก็หมุนไปหมุนมาเรื่อยๆนะครับ
นี่เลยนะครับสาธุ ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นกันอีกทีนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปแบบพาไปเดินกินอะไรกันก่อน ตอนช่วงเย็น เผื่อแบบเดี๋ยวดึกจะมีคนจะเยอะไงแล้วก็ไปหากินอะไรกันก่อนดีกว่า นี่มีลาซานญ่ามีของทอด ไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวคนเยอะเดี๋ยวเราจะแบบต้องต่อคิว เฮ้ยขนมหวาน <laughs> อ๋อนี่โซนจับสลากอะไรก็อยู่ด้านนี้เหมือนกัน อุ๊ย ลองดูฝั่งนี้มีอะไรอะ ฝั่งนี้ก็เป็นขนมนมเนย อ๋อข้าว ของกินทั่วไป นี่คืองานวัด อินนะครับ บางขุนพรหม โอ้ไส้กรอก ไปกินเนี่ยขนมจีนก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นนะ โอ้นี่ คนตอนนี้เราก็ออกมาฝั่งด้านนี้ก็มาหาของข้าวกินนี่ไงร้าน ขนมจีน นี่มีที่นั่งอยู่ก๋วยเตี๋ยวก็มี ก็เข้าไปนั่งเลย ว้าว ของกินเลย ทุกคนตอนนี้กินขนมจีนกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินต่อนะ เพราะว่ากลัวคนเยอะกลัวแบบ มานั่งกินไม่ได้ นี่โอ้โห ขนมเบื้องก็น่ากินอ่ะ ไก่ทอดก็เยอะแยะ ลูกชิ้นโอ้นี่มีแบบว่าหมึกย่างด้วยนะ20 บาท20 บาท อันนี้ของทอด สถานีของทอดนะฮะ มีกุ้ยช่าย ข้าวไข่เจียวกุ้ยช่ายทอด หอมมาก กินขนมจีนมาแล้วแน่นแล้วอุ้ย ไป เพิ่มพลังแล้วเดี๋ยวไปปีนขึ้น <laughs> เดี๋ยวไปปีนขึ้นไปไหว้พระด้านบนกัน แล้วค่อยออกมาซื้อของกินกันต่อ ทีแรกว่าจะไปปีนเลยกลัวว่าแต่แบบถ้าเราปีนปุ๊บเราจะมีแรงไหมเพราะว่า เราเดินมาทั้งวันแล้วอะยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย เนี่ยมาปีนกัน ขึ้นไปเลยก็ขึ้นไปเลยสิโอ้ยสูงมาก <laughs> แล้วคือสูงมาก ไป เดินไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ข้างบนเนี่ยเฮ้ยข้างบนเห็นวิวอุ้ยดูทุกคนเห็นวิว วิวทิวทัศน์สวยงาม คนตัวใหญ่มาไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหดูทางนี้ โอ้โห โอ้โห ว่าจะเข้ายังไงเนี่ย
เอียงข้าง ต้องถอดรองเท้า
ถอดรองเท้า เหนื่อยเลยทีเดียว เหนื่อยเลยทีเดียว โอ้ยเราต้องมาตอนนี้เลยเพราะว่าคนจะได้ไม่เยอะ เดี๋ยวถ้าแบบ มาตอนมืดกว่านี้คนจะเยอะ ถอดรองเท้าแล้วขึ้นไปด้านบน สาธุนี่พ่อ มาเร็ว เขาให้ขอพรตรงนี้เพราะว่าจุด ขอพรอยู่ตรงนี้ เนี่ยทุกคนมาขอพรได้นะ ถ้าใครมา ถ้ามาดึกๆอ่ะส่วนมากตรงนี้จะแน่นคนจะมาขอพรกันเยอะมาก เราก็เลยจะ รีบมาก่อน ขอพรแล้วก็ จะได้ลงอันนี้เป็นทางลง นี่ฝั่งนั้นนี้ก็มี สาธุ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันแล้วนะฮะ <laughs> บันไดทางลง ชันชันแบบชันมาก
ทางวัดจัดเรียนให้แต่ทำบุญถึงก็2,000นะ ถือใจไม่ตริกไม่ขาดมือใครเนี่ยผ่านมือเรามือแรกนะขออนุโมทนากับคนที่เทียน ทางที่ตาโนแล้วก็ตัวที่100 บาทแล้วก็คุณดวง เอา มี
ตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับนี่บรรยากาศเนาะสวยมากแสงไฟแล้วก็ความเย็น ลมพัดเย็นสบายเดี๋ยวออกไปแบบ อันนี้คือทำบุญต่างๆเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไป หาของกินแล้วทุกคน ไหว้พระแล้ว ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปหาซื้อของกินกันดีกว่าเนาะ มีแบบว่าของกินของทอดอะไรต่างๆนานานะครับ วัดอิน มีงาน 1-10 นะครับ 1-10 มีนาคม 2568 ใครสนใจก็ลองแวะมา ช้อปปิ้งของกินใช่ตอนนี้คนเริ่มเยอะ ถ้าแบบช่วงแบบเย็นๆน่ะยังไม่เยอะแต่พอค่ำๆปุ๊บอ่ะคนมาเต็มเลยโอ้เนี่ยเห็นไหม น่ากินจ้ะ เขาก็จะแบบว่ามีของขายเยอะ ตอนนี้ก็ เราไปทำบุญต่างๆกันเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเป็นถนนถือว่าเป็นถนนเส้นหลักเลยก็ได้เนาะ ในการที่จะเดินเข้ามาในวัดนะครับ คนแบบเยอะมากแล้วก็ ขนมนมเนย ก็เยอะ อ่ะเดี๋ยวเราเดิน ข้าวโพดคลุกเนย โอ้ โห พอตอนค่ำปุ๊บคนเต็มเลยทุกคน เอาหลงข้าวหลาม ขนมเบื้องนี้ขายดี ว่ามีทางฮูลูด้วย เด็กชอบนะทางฮูลูอ่ะ มันเป็นขนมแบบขนมหวานเนาะเปรี้ยวๆหวานๆสตรอเบอรี่ เปาจี่ ไป น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับการพามาเที่ยวงานวัดอิน โอ้ยนี่แบบว่าหอยทอดนะครับสูตรผีบอกนะ <laughs> 35 บาทนะครับ เดี๋ยวหาเดิน ลูกชิ้น นี่ลูกชิ้นขนมอู้ มีนมหวานมีแบบ ขนมเบื้องขนมอู้ขนมเบื้องน่ากินเอาไปทางซ้าย ทุกคนในงานหลังจากที่เราเดินงานกันแบบ มาระยะหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดิน ไปขึ้นรถ ตอนขามาเราใช้การเดินทางจาก ตรง BTS จตุจักรนะครับ BTS จตุจักรขึ้นรถสาย 3 นะครับ สาย 3 ก็มาลงที่ป้ายวัดอิน แต่ว่าตอนขากลับนะครับ เราจะเดินไปตรงนี้เดินไปยาวๆเลย ก็จะไปขึ้นรถ สาย 12 นะครับ จะเป็นไปลงที่สาย 12 ไปลงที่ตลาดห้วยขวางก็จะอยู่ใกล้ๆบ้าน ก็ เดินทางด้วยรถสาธารณะนะครับ เดี๋ยวเดิน ยิงยาวไปเลย ไปแบบนู้นน่ะไปอยู่ มันจะเป็นป้ายตรงข้ามกับ อะไรอะทหารอะไรสักอย่างหนึ่งอะ จำป้ายไม่ได้ เดินยาวไปเลย ทุกคนตอนนี้มาถึงแยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับ ก็คือเดินจากวัดแล้วก็พอมาถึงแยกวิสุทธิกษัตริย์ปุ๊บให้เราเลี้ยวซ้ายมาทางนี้เนี่ยรอรถป้ายรถเมล์อยู่ข้างหน้านี่ฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะนั่งรถสาย12กลับไปห้วยขวางนะฮะ แถวนี้ก็จะมีทหารเยอะนิดนึงนะ <laughs> เนี่ย ป้ายตรงข้ามอ่ะ เดี๋ยวเรา รอรถก่อน ไปป้ายนู่นป้ายอยู่ตรงนู้น เนี่ยพอมาถึงแยกวิสุทธิกษัตริย์เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินมาแบบ มันมีป้ายอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ นี่เลยนี่เลยโอ้มีร้าน ลูกชิ้น ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเยอะแยะเลย นี่เดี๋ยวเรารอรถ สาย12เดี๋ยวไปดูซิว่ามีสายอะไรผ่านตรงนี้บ้าง นี่ไงมีสาย 12สาย12กับสาย516นี่นะครับทุกคนเราก็จะรอรถเมล์สาย12ตอนนี้ไปห้วยขวางบ้านเรานะฮะเดี๋ยวมันจะมาทางด้านขวาแล้วก็ไปตรงนู้นไปอนุสาวรีย์ไปห้วยขวางนี่ครับประมาณนี้นะเจอกันบ๊ายบาย